เพราะว่าเดี๋ยวทางขึ้นก็มืด ตอนนี้มีขอนไม้ อ้อ
ป้า สารพี
ไป
สารพี
จ้า เห็นไหมอ่ะ มองไม่เห็นอ่ะ
เดินดีๆ
เขาแบบว่าไม่รู้เห็นตัวหรือเปล่ามืดแล้ว
เดินดีๆนะ
ส้มโอก็จะกินเนี่ยจะกินส้มโอ ไปไหนเรามืดขนาดนั้น
โอ้ยมันสิบ่เมินบ่หำเอ้ย
สิไปเบิ่งยางมันมืด
ใช่เกือบ
แล้วมึงจะกลับมาไง ยังลองคนมันรู้แล้วดิ
<laughs> เดินดีๆนะ
สำเร็จ สำเร็จที่แหลมกระทิง
<laughs> รีวิวหน่อยป้าเป็นไงบ้าง
ฮะ
รีวิวหน่อยเป็นไงบ้าง
สภาพคือเหนื่อย
<laughs>
หอบเด็ก
แล้วป้า
แต่สวยดีวิวสวย
ก็กำลังจะหิวข้าวนะคะ ผ่านไปหมด
ไม่ได้กินข้าวไง
ขณะทางที่เคยมาก็บอกว่ามันเป็นทางที่เคยมาแล้วเหรอ
คือแบบว่าไม่เคยมาเนาะ
<laughs> เพราะว่าหิวข้าวไง
เป็นโรงแรมด้วย
ใช่
โรงแรมอีหยัง รอตะกี้รอจากรูไหน
รู้นี่
อ่านเห็นไหม
ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บายบายแล้วนะมืดแล้ววันนี้
บ๊ายบาย
เป็นครั้งแรกที่ได้มา อยู่นี่มา10 กว่าปี ไม่เคยมา
บ๊ายบาย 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 See you กันใหม่
See you again.
<laughs>
See you next time. เดี๋ยววันหลัง